อยากได้รถ PPV 1 คันต้องเตรียมอะไรบ้าง 1. เตรียมเอกสารค่ะ อย่างเช่นทะเบียนบ้านบัตรประชาชน หนังสือแสดงรายได้ หรือเอกสารรับรองแสดงรายได้ของเรา 2. เตรียมเงินดาวน์ค่ะ เราใช้เงินดาวน์เริ่มต้นที่ 66,900 บาทค่ะ แล้วก็วางแผนเงินผ่อนด้วยนะคะ โปรโมชั่นของเรานะคะ ดาวน์เริ่มต้นที่ 11,900 บาทค่ะ หรือลูกค้าจะเลือกรับดอกเบี้ย 1.59%นานถึง 48 งวด หรืออยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมของแต่ละรุ่นนะคะ มาหาตาลได้ที่โชว์รูมนิสสัน Ch.Erawan กาญจนบุรีค่ะ